วันจะพาทุกคนไปเดินเล่นตลาด Jodd Fair น้ำอะไรอร่อยฮะ
แตงโม อร่อยทุกอย่าง
อร่อยทุกอย่างเลย
เหมาวะล่ะ
เหมาหมดนี่เหรอ ให้ทำรูปน้องมังนี่ปะ
เอาเดี๋ยว
บอลว่าน่าจะง่ายกว่า
เรายิ้มแบบ
ดีใจ
ดีใจ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการอร่อยบอกต่อครับวันนี้นะฮะวันจะพาทุกคนไปเดินเล่นตลาด Jodd Fair คือคืนงานเย็นเนี่ยปกติถ่ายแต่แบบเช้า6 โมงล่าสุด6 โมงตี 4บ้าง
แล้วไม่ใช่เย็นธรรมดานะเย็นวันศุกร์
คนเยอะ
โอ้ยคึกคัก
คึกคักเลยนะโอเคก็เมื่อกี้นะครับวันเดินทางมาจาก MRT พระราม9 อยู่ติดกับเซ็นทรัลพระราม9เลยถ้าติดกว่านั้นก็ G Tower นี่ก็คือมาปุ๊บจอดรถฟรีด้วยเมื่อแบบช็อปครบ200 บาทอะไรก็ตามเขาไม่ได้จ้างมาฮะเรามาเองครับใช่ฮะตอนแรกคิดคอนเซปต์มาเว้ยแบบไม่ปรึกษาใครเลย
คิดเองคนเดียว
คิดเองมาคนเดียวส่งพี่ทิงบอกไปว่าเอาคอนเซปต์นี้ดีมากิน A ถึง Z ร้านไหนชื่อตัวขึ้นต้นด้วยตัว
ไล่
A หรือเมนูตัว A ก็จะไปร้านนั้นไล่เลย A B C D E F G
A B C D
แต่คิดไปคิดมา
แล้วตอนเนี้ย
26 ล้านไม่ไหวนะ
หลัง
ไม่น่าไหวปกติกินไม่เกิน10 ล้านก็ตุยละเอาเป็นว่าคอนเซปต์ไม่มีละกันอยากกินร้านไหนก็เข้าเลยดีไหม
จิ้มเอาจิ้มเอา
จิ้มเอาร้านไหนน่ากินเหมือนแบบเขาก็มีเสื้อผ้าขายด้วยเนอะไม่ได้มีแต่อาหารแต่ว่าดูดีนะดูดีแบบ
มีวะ
สวยอะ location ดีมากเลยเท่อะเนอะที่จริงก็อยากแบบจัดเสื้อผ้ามือสองเอ้ยลืมไปเราเป็นเพจกินโทษพาไปกินของอร่อยใช่ใช่เราจะไม่กินแบบมื้อใหญ่แบบจริงจังเกินไปดีไหมกินแบบจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บไม้ไม้ เราเริ่มก่อนดีกว่าไปเลยเล้งแซบแม่กลองกลิ่นดีมากอะทุกคนเตี๋ยวแม่กลองเล้งแซบเนอะ แซบระดับตำนานก็มีไซส์ M 150 ไซส์ L 220 ไซส์ XL 290 แล้วก็ไซส์ XXL 599 เอาไซส์ M ที่หนึ่งครับมันเลือกความระดับความเผ็ดได้ไหมครับพี่
ได้ถ้าลูกค้าไม่ทานเผ็ดมากก็สั่งเป็นเผ็ดน้อยหรือว่าจะแยกพริกก็ได้ครับ
อ๋อเอาปกติครับ
ได้ครับ
ครับ โห
โหไง
ภูเขาไฟตอนแรกนึกว่าของปลอมเว้ยทุกคน
เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ถามพี่พนักงานเมื่อกี้เขาบอกว่าของจริงคือไซส์ XXL ที่ราคา599
เน่บอกพริกเท่าไหร่นะ
พริกธรรมดา
นี่ธรรมดาเขาเหรอ
ใช่
พริกมาทั้งสวนแล้วมั้ง
จริงเดี๋ยวอย่างแรกก่อนวันว่าชิมน้ำซุปก่อนทุกคน มันเปรี้ยวแล้วมันก็เผ็ดอร่อยว่ะมาไปเลยครับชิ้นนี้สิ่งที่เราต้องทำก็คือเขี่ยพริกออกให้หมด
เอาเขี่ยออกไหมอ่ะ
ไม่ไหวกินไม่ไหวใครจะกินไหวพี่บอลกินมั้ยล่ะ โอเคมาลุยครับกินเล้งเพียวๆก่อน
เงามัน
เล้งเปื่อยมากเนื้อคือแบบนุ่มต้องขูดออกมาเป็นอย่างนี้แล้วก็ตักข้าวมาหน่อยนะ ราดแบบน้ำลงไปนะครับ นี่มันจะเป็นอย่างนี้มันจะฟินมากในคำเดียว เล้งแซบเรียบร้อยครับตัว L
เพิ่งได้แค่หนึ่งอะ
ใช่ถ้า A ถึง Z น่าจะตีหนึ่งถ่ายไม่จบอ่ะจริงๆ26 ล้านตายพอดีคือเอาจริงๆมาคนที่เลือกอ่ะไม่ใช่บอลไม่ใช่ทีมงานที่ไหนเลยพี่ทิง ร้านนี้เหรอคนขายไม่อยู่อ่ะเดี๋ยวกลับมาแล้วกันนะ
ร้านนี้คนขายอยู่
ได้ยินที่เขาพูดว่าร้านนี้คนขายอยู่นะครับ
อะไรเหรอ อะไรอ่ะ อ้าวพูดแล้วก็ยินดิปะ
ร้านโปรดพี่ทิงรูมเมทพี่ทิง
ใช่เหรอ แต่ร้านนี้คนขายอยู่อ๋อโอเคก็ต้องกินแล้วเปล่ามา
ชิมนะครับมีให้ชิมนะครับลูกค้าชิมได้นะครับ
มีให้ชิมด้วย อ๋อโอเคได้เลยครับขอบคุณครับชิมแล้วไม่ซื้อไปเลยแล้วกันดีไหม
โหนี่
หอมมากอร่อยว่ะ
กุ้งหอมใหม่ๆเลยครับ
ขายยังไงครับ
แบบกระปุก40 บาทครับแบบถุง30 บาทครับ
ได้เลยครับเอากระปุกหนึ่งครับ คนขายมาแล้วฮะขายเครปตอนนี้โดนเด็กลุมอยู่เพราะว่าเด็กชอบสีรุ้งเหมือนไอติม rainbow อ่ะใช่ไหม
อ่า
ท็อปปิ้งอะไรเงี้ยเขาค่อนข้างเยอะนะลองสั่งอะไรที่แปลกๆไหม กินไม่ได้ก็ยื่นให้พี่บอลง่ายชีวิตมีแค่นี้แหละอย่างแรกเลยนะทุกคนมันมีเลือก step แรกคือแป้ง step ที่2คือเลือกไส้นะฮะ step ที่3คือเลือกซอส3อย่าง เอาแป้ง rainbow ครับพี่บอลว่าบอลควรกินไส้หวานหรือไส้เค็มดีอะ
หวานดิ
หวานผสมเค็มได้ไหมฮะ
ค่ะถ้าหวานผสมเค็มไหมคะแบ่งคนละฝั่งได้
ผมเอาเนยถั่วกล้วยหอมได้ไหม
ได้
เนยถั่วกล้วยหอมส่วนอีกฝั่งหนึ่งเอาเป็นผักโขมทูน่า
พี่ไม่กินต่อนะ
ราดซอสอะไรคะ
พี่คิดให้หน่อยฮะ
ได้งั้นฝั่งที่เป็นหวานพี่ราดช็อกโกแลตให้นะคะ อีกฝั่งหนึ่งที่เป็นคาวก็จะเป็นมะเขือเทศกับมายองเนสนะคะ
ได้เลยครับ ที่สแกนเขาคือปังมากดูดิหลบไปหน่อยน้องเฮ้ยหูพี่บอล ผมไม่ได้ตั้งใจนะครับผมขอโทษ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่นะฮะที่บอลสั่งไปเป็นแป้งเรนโบว์นะครับดูดิน่ารักวะนี่
กรอบไหม
กรอบมาก คือตัวเนยถั่วทาลงไปที่แบบแป้งบางกรอบอ่ะมันจะแบบให้ความเค็มๆนิดนึงกล้วยมันจะตัดให้หวานนิดนึงอร่อยเลย
อ๋อ
ไปเดี๋ยวเราไปหาน้ำกินดีกว่าคอแห้งแล้วครับ ไปตรงนี้เลยน้ำปั่นร้านใหญ่โตมากแล้วก็น้ำปั่นน่ากินมากใช่ครับไป ร้านเขาดูน่ารักนะคนขายก็น่ารักสวัสดีครับ
君の虜になってしまえば
น้ำอะไรอร่อยฮะ
แตงโมอะไรทุกอย่าง
อร่อยทุกอย่างเลย
เหมาวะล่ะ
เหมาหมดนี่เหรอ พักก่อน
อ๋อ
แตงโมอร่อยสุดก็ดีนะแบบเราหิวน้ำพอดีอ่ะเอาแตงโมปั่นก็ได้ฮะ
ได้
อร่อยกว่าน้ำมีป่ะฮะ
君の
เขินเขินไงอ๋อแม่อยู่นี่โอเคได้ครับอ๋อขอโทษครับคุณแม่ แตงโมปั่นที่นี่อร่อยยังไงอ่ะ
ก็มันใหม่ก็ขายดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ใช่
อ๋อ ขายดีแปลว่าอร่อยนะที่นี่มีเมนูอะไรบ้างฮะนอกจากแตงโมปั่น
มะม่วงสับปะรดส้มเสาวรสสตรอเบอรี่แอปเปิลกล้วยหลายอย่าง
เหมือนเพลงอ่ะที่ร้องอ่ะ
ขับรถแอปเปิลขับรถกล้วยส้ม
ไม่ใช่โอ้โหกลับบ้านไปเลยพี่บอลไป หวานชื่นใจฉ่ำๆแตงโมขาวมากเอ้ยไม่ใช่โทษครับแตงโมสีแดงมากนะฮะอร่อยดีแบบพอรู้สึกเขาใส่น้ำเชื่อมไม่เยอะมาก
แดง
สั่งชิ้นเดียวเขาจะให้ปะ ฮะ ใช่เขาขายเป็นชิ้นทุกคนมันมีหลายรสมากเป็นเหมือนไก่แล้วก็เป็นผง
ไปคลุกผงป่ะ
ไปคลุกกับผงแบบต้มยำบาร์บีคิวชีสหม่าล่ามีหมดเลยหม่าล่าน่ากินอยู่นะ ร้านชื่ออะไรครับ
ไก่จ้วบ
ไก่จ้วง
ไก่จ๊วบ
ไก่จ๊วบอ๋อไก่จ๊วบ
ร้านไก่ทอดนะ
ไก่จ๊วบ 5 ฟรี 1
ครับผมครับ
ขอบคุณครับทุกคนที่จริงอ่ะแบบมันมีที่นั่งนะซื้อหลายๆร้านไปก็ได้แล้วก็นั่งเลยก็ได้ รสอะไรก็ไม่รู้นะครับผม dip ชีสไปเรียบร้อยแล้วถ้าชีส dip ชีสก็เป็น double cheese
เป็นชิด
เนื้อไก่อ่ะแน่นมากเลยแบบเมื่อกี้ไปดูแบบเห็นเขาทำข้างหลังใช่ปะชิ้นอ้วนมากเอาไปชุบแป้งชุบอะไรของเขาแล้วก็แป้งก็คือกรอบ ไปครับเราไปต่อฮะ เอาเนี้ยน่ากินมากเลยอะเบอร์เกอร์กินไหม
เอาดิ
สวัสดีครับอุ้ยชอบมากหมวกพี่เขาคือทำเองมาหมวก ไม่ทำเองซื้อมา
ซื้อมาครับ
Shopee มา
ใช่ครับ
อ๋อใช่ Shopee ด้วยเอ้ยสั่งได้เลย
beef ชีสเบคอนไข่เราไม่ได้ล็อกว่าจะต้องกิน beef ชีสหรือหมูชีสเท่านั้นกินอะไรก็ได้
ครับ เอาเบอร์เกอร์ beef ชีสเบคอนครับ
ได้ครับผม
แป้งเบอร์เกอร์เขาดูแบบนุ่มมากเลยอะ นี่ได้แล้วครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
เท่าไหร่ครับ
8,500ครับ
8,500
อะไรนะ
8,500
โอน
เนื้อ
เนื้อของ
ทองคำ109 บาทนี่ครับเนื้อเบอร์เกอร์เขาน่ากินมากดูดิที่บอลสั่งมาครับเป็น beef แล้วก็ชีสแล้วก็เบคอนครับไป อร่อยมากแป้งขนมปังเขาคล้ายๆแบบ feel เบเกิลอ่ะทุกคนบอกว่าขนมปังเขาทำเองเว้ยมันหวานหวานนิดนึงอมหวานหน่อยอร่อยมากอ่ะฮะ คือเราเน้นแบบเข้าตามร้านที่คนเยอะๆนะฮะมันน่าจะมีคอนเทนต์หรือมีอาหารอะไรที่แบบค่อนข้างน่าสนใจเป็นมินิแพนเค้กนะครับผม45 บาท
น้องเขาหลบให้หมดเลย
แพนเค้กการ์ตูนค่ะ
ทำโลโก้อื่นได้ไหมฮะ
ได้แต่ว่าโลโก้ไม่ยากมากอะค่ะ
จริงเหรอฮะให้ทำรูปน้องมังดีปะ เอาเดี๋ยว บอกว่าน่าจะง่ายกว่ารูปนี้ทำได้ไหม
ทำได้
ง่ายฮะสบายมาก
ได้อย่าทำให้สักครู่ครับ
ได้ครับเดี๋ยวผมรอฮะ
เรายิ้มแบบ
ดีใจ
ดีใจ
มาเราเริ่มกินน้องมังกันเลยนะครับผมกินหูน้องมังแล้ว
กินหูก่อน
ข้างนี้มันเลยมานะว้ายน้องมังหูขาดแน่ มาชิมแป้งแพนเค้กของเขากันนะฮะ แป้งเขาหอมมากหอมเนย แป้งเขาแบบดูหนาใช่ป่ะแต่กินเข้าไปจริงๆอ่ะมันแบบค่อนข้างบางแล้วก็กรอบกรอบนุ่มๆข้างในอร่อยมากเลยนะมีหน้าขายดีมาก น่ากินมากเลยทุกคนแล้วคือถ้ามาช้ากว่านี้น่าจะหมดแต่ร้านนี้ขายเป็นทะเลดองนะมีกุ้งแล้วก็แซลมอนดอง20 บาทเองอะกุ้งแบบแซลมอนมันต้องแบบซึมเข้าน้ำแน่ๆเลยเดี๋ยวมารีวิวให้นะรอแป๊บนึง
เริ่มต้น 20 บาทครับ 20 บาทจะได้แซลมอน
เริ่มต้นที่
3 ชิ้นนะครับ
3ชิ้น
หรือกุ้ง 3 ตัวครับ หรือว่าปู 2 ชิ้นครับ
เหลือแค่นี้เลยเราเอาแซลมอนสัก6ชิ้นไหมเอาแซลมอน6ชิ้นพอครับเดี๋ยวเหลือไว้ให้พี่คนข้างหลังจะได้ชิมด้วย
ได้ครับผม
นะ
ครับ
100ได้กี่ตัวครับ
100จะได้มา15 ตัวครับ
15ตัว
ด้านบนเลยครับ
ทะเลดองร้านนี้
ใช่ครับ เจ้าของเดียวกันครับ
ไป เราไปสั่งLove to Grill ที่บอกว่าคนเยอะตลอดเลยอันนี้เป็นอะไรอะครับหมูปิ้งไก่ปิ้งเนื้อปิ้งอะฮะ
ใช่ครับผมจะเป็นไก่กะทิแล้วก็สันคอหมูนะครับแล้วก็เป็นเนื้อโคขุนครับผม
เอาหมู อ๋อขายยังไงครับพี่
ทุกอย่าง10 บาทหมดเลยครับ
ทุกอย่าง10 บาทหมดเลยฮะ
คิดง่ายๆครับ
เท่ากันเลย
เท่ากันครับ
โอนเงินเสร็จแล้วได้ข้าวเหนียวฟรีด้วยไปครับไปนั่งกินดีกว่าปะ โอเคครับเมื่อกี้นะฮะเราสั่งมา2ร้านนะครับมีทะเลดอง1ใช่ไหมแซลมอนดองกับกุ้งดองเนอะแล้วก็มีหมูปิ้งเนื้อปิ้งแล้วก็ไก่ปิ้งเรากินนี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวมันไม่ร้อนแล้วไม่อร่อยแล้วพี่ใช่มันจะยมแล้วพี่เขาบอกว่าข้าวเหนียวคือโคตรนุ่มพี่เขาใจดีมากแถมให้ด้วยเดี๋ยวหยิบขึ้นมาให้ดูนี่อันนี้เป็นไก่นี่น่ากินปะเราให้ราดน้ำจิ้มมาเลยน่ากินมาก
มันจะยมมันจะยม
feel ไก่ปิ้งหน้าโรงเรียนเหมือนกันนะ
แต่เขาหมักดี
แบบหมักแล้วก็หวานหวานหน่อยอ่ะ
เออ
อร่อยมาก รสชาติแบบเกินราคาไปมากเลยอ่ะทุกคน เดี๋ยวมากินต่อทนไม่ไหวแล้วอยากกินนี้มากเลยอันนี้นะครับเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะฮะอันนี้นะครับเป็นน้ำจิ้มปลาร้าครับน่ากินทั้งสองอันเลย ดี ไปครับ โอเค
ยกนิ้วเหรอ
อร่อยจริงเข้าใจเลยทำไมมันหมดเร็วขนาดนี้
คิดว่าหมดเลยเพราะราคารู้ป่ะ
แต่ว่าอร่อยมากเว้ยพี่บอลข้าวเขาหมดเราก็เลยขโมยข้าวเหนียวร้านแบบหมูปิ้งมานะครับทุกคนดูครับ
สวย
ไปครับทุกคน น้ำจิ้มปลาร้าค่อนข้างเปรี้ยวไปนิดนึงบอกว่าซีฟู้ดเข้ามากกว่ามันชูรสของแบบของดองของเราได้ฟินมากกว่ากุ้งครับทุกคน เวลากินนะเหลือหางออกมานิดนึงแล้วก็พันเข้าไปนะครับผมแล้วก็กินเข้าเลย อร่อยอร่อยจริงๆเว้ย
แนะนำว่าให้มาร้านแรกนะ
เพราะแซลมอนมันหมดเร็วเรากินมาเท่าไหร่ละ9 ล้านเอาจบสวยๆเป็น10 ล้านแล้วกันจบด้วยนี่ข้างหน้าครับเป็น ร้านไอติมผัดทุกคน
ไอติมผัดอร่อยอร่อยครับ
ไอติมผัดอร่อยอร่อยครับ
อร่อยของอร่อยหมดทุกอย่างครับเหลือแต่ของไม่อร่อย
อ๋อคือของอร่อยหมดทุกอย่าง
ของอร่อยหมดทุกอย่างเหลือแต่ของไม่อร่อยทำไงอ่ะก็ต้องกินปะพี่บอลทายดีกว่าว่าถ้ารสเนี่ยบอลจะสั่งรสอะไรช็อกโกแลตโยเกิร์ตวานิลาชาเขียวชาไทยให้ทายบอลจะกินอะไร
โยเกิร์ต
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะเพราะอะไรอ่ะ บอลเป็นคนชอบกินโยเกิร์ตอยู่แล้วไอศครีมโยเกิร์ตอ่ะชอบมากเอาโยเกิร์ตครับใส่สตรอเบอรี่ครับแล้วก็ใส่เอาปีโป้ครับ อันนี้เป็นคนอะไรเนี่ยฮะ
เป็นคนกัมพูชาครับเกิดที่นครครับ
อ๋อ นครปฐมเหรอ
นครวัดครับ อันนี้ราดซอสอะไรดีครับ
มีอะไรบ้างนะฮะ
มีพริกมะเขือเทศมายองเนสครับ มีหยอกสตรอเบอรี่คาราเมลนมข้นช็อกโกแลตครับ
ไอติมผัดนะฮะนี่ผัดเองกับมือเลยเมื่อกี้ที่บอลสั่งก็คือเป็นโยเกิร์ตปีโป้สตรอเบอรี่นะครับน่ากินมากนี่วิปครีมเยอะมากดู อร่อย เปรี้ยวหวานชื่นใจอร่อยเหมือนกินแบบโยเกิร์ตปีโป้ปั่นอะนึกออกไหมที่เด็กๆชอบกินกันอะ
วันนี้เป็นไงมั่ง3 ชั่วโมง
ฟินมากอร่อยมากบอลกินทั้งของคาวของหวานมันมีให้เลือกเต็มไปหมดแล้วคือมีทั้งหมดประมาณ 6-7 ล็อกได้อะคือมีครบทุกอย่างจริงๆบอลว่าแนะนำให้มาเลยแล้วแบบเดินทางสะดวกลง MRT พระราม9นะแล้วก็เดินมาถึงเลยหรือขับรถมาก็มีที่จอดครับผมที่ประทับใจที่สุดของวันนี้นะฮะคือแซลมอนดองกุ้งดองครับผมอร่อยมากจริงๆที่หนึ่งเลยแล้วอันนี้อร่อยไอติมผัดใครชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด
อันนี้คือที่หนึ่งเลย
Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้บอลเยอะๆด้วยครับบ๊ายบายเดี๋ยวโปะขึ้นด้วยหน้าแพนเค้กรูปน้องมังปึ้ง
ปึ้ง